ยังคงครองใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 6 ปีค่ะสำหรับแบรนด์ มิสซิสว้าว ที่บริหารงานโดยนักธุรกิจสาวมากความสามารถอย่างบอสบอมออนธนัฐฐากรีเซฟเนอร์ ที่ล่าสุดขอตอกย้ำความนิยมและความปังของผลิตภัณฑ์สุดปังอย่างน้ำยาดักฝุ่นว้าวดี เข้ารับรางวัลด้านธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี 2567 ครั้งที่ 11 Best Biz and Product Award 2024 จากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย ร่วมกับสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมา ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ ท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และ Mrs. Wow Head and Company Facebook Fanpage Wow Thailand Official Line @MrsWow ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออนธนถากีเซฟเนอร์นะคะ เป็นประธานกรรมการบริษัทมิสซิสวาวประเทศไทยจำกัด ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่วันนี้ได้รับโอกาสเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 6 แล้วค่ะ ก็ได้รับรางวัลค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผลตอบรับทั้งจากลูกค้าก็ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากค่ะ ผมคิดว่าเป็นในเรื่องของ Product ค่ะ คุณภาพของสินค้าที่เราตั้งใจที่จะทำออกมาให้ผู้บริโภคได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพจริงๆค่ะ แน่นอนค่ะ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ Mrs. Wow เนี่ยตั้งใจที่จะผลิตสินค้าออกมาที่หลากหลายนะคะ เพื่อให้ผู้บริโภคได้ใช้สินค้าในครัวเรือนที่หลากหลายกันออกไปอีกกว่าเดิมนะคะ ค่ะ ตลาดเพื่อนบ้านก็มีติดต่อเข้ามาจำนวนมากค่ะ ตอนนี้นะคะด้วยความที่เราดูแลตัวแทนเนี่ยเราดูแลด้วยใจจริงๆนะคะแล้วก็มีการสอนมีการ train ตัวแทน แล้วก็ตอนนี้ปรับกลยุทธ์จากเมื่อก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ เน้นในเรื่องของการรับตัวแทนแบบพันธมิตรมากเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกสินค้า แต่ว่าคุณสามารถมีรายได้กลับไปกับเราค่ะ ในการเป็นตัวแทนแบบพันธมิตรใช่ไหมคะ คือ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้สินค้าแล้วคุณถูกใจสามารถสมัครเป็นพันธมิตรได้เลย แล้วก็เรามีเขาเรียกอะไรอะกำไรใช่ไหมคะ มีส่วนต่างมีรายได้ให้ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ Mrs. Wow สินค้าแม่บ้านที่อยากให้ทุกคนได้ทดลองใช้สินค้าของเรานะคะ สามารถติดตามได้ที่ทาง LINE แอดนะคะ mrs.wow หรือว่าทางเพจหลักของบริษัทนะคะ Mrs. Wow Head Company ค่ะ